สวัสดีครับแฟนๆช่องลูกหนัง Inside อยู่กับผมเจด Inside เหมือนเดิมนะครับย้ำเราเจอกันทุกวันแบบนี้สามช่วงเวลา Inside อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเหมือนเดิมครับฝากไว้ด้วย ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับอ้าวมาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับยังมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเหมือนเดิมนะครับไฮไลท์ก็จะเป็นฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกนัดแรกอ่านัดที่สองนะครับย้ำว่าเล่นแบบเย่าเยือนครับ Inside ช่วงแรกไปที่เวลาตีหนึ่งสี่ห้าก่อนนะครับไปดูเดอรี่ซิตี้จากไอร์แลนด์ครับจะเปิดบ้านเจอกับทอชาร์ปจากหมู่เกาะแฟโรเดอรี่ซิตี้เนี่ยเกมแรกบุกไปเอาผลเสมอมาได้ศูนย์ต่อศูนย์นะครับเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านตัวหลักมีเบนโดเคตี้คุมตรงกลางนะครับแนวรุกเป็นไมเคิลดัฟฟี่กับดานิเอลมูเลนครับเจอกับทอชาร์ปอารีจอห์นสันคุมตรงกลางครับแนวรุกเป็นแมตต์โบเชอร์กับอาคีซามูเอลเซนนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองเดอรี่ซิตี้เป็นต่อค่อนข้างเยอะครับเอาง่ายๆจริงๆอ่ะใครชนะเข้ารอบเลยครับเดอรี่เป็นต่อแน่ครับกลับมาเล่นในบ้านดูแล้วประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับผมมองว่าเดอรี่จะชนะขาดถึงสองประตูเชียร์เดอรี่ซิตี้นะครับ ไปต่อที่ Inside ช่วงที่สองครับไปที่เวลาเที่ยงคืนครับไปดูดิโมบาตูมีจากจอร์เจียครับจะเปิดบ้านเจอกับตีราน่าจากแอลเบเนียเกมแรกเสมอมา หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านของตีราน่าโอกาสยังเปิดกว้างนะครับบาตูมีเนี่ยตัวหลักเป็นจอร์ดี้ กาเซียนะครับคุมตรงกลางแนวรุกอเล็กซานเดอร์ยาคอบเซนหน้าเป้าเป็นฟรามาเลียนครับกองหน้าชาวบราซิลครับเจอกับตีราน่าตัวหลักเป็นลิลิดอนลาติฟี่นะครับคริสตาลอานาเซครับกองหน้าเป็นฟอเรนฮาซานีนะครับกองหน้าชาวโคโซโวครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองบาตูมี่เป็นต่อแน่นะครับเอาง่ายๆผมก็ชอบไปที่บาตูมี่นะครับคือดูแล้วกลับมาเล่นในบ้านยังไงเกรดบอลจอร์เจียก็เหนือกว่าแอลเบเนียนิดๆด้วยนะครับมีฟาร์มาเลียนเป็นกองหน้าตัวเก่งด้วยวัดใจดินาโมบาตูมี่ครับมีโอกาสจะเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเพื่อเข้ารอบเชียร์บาตูมี่ครับ มาถึง Inside ช่วงที่สามไปที่เวลาตีหนึ่งสี่ห้าครับไปดูอีกคู่หนึ่งเซนต์แพทริกจากไอร์แลนด์นะครับจะเปิดบ้านเจอกับดูเดแลงจากลักเซมเบิร์กเกมแรกเนี่ยดูเดแลงพลิกล็อกนะครับเปิดบ้านชนะมาก่อน สองหนึ่ง เซนต์แพทริกตัวหลักมีคริสโตเฟอร์ฟอเรสเตอร์คุมตรงกลางนะครับแนวรุกมีเจมี่เลนนอนกับเจคมูลานี่นะครับเป็นตัวทีเด็ดในขณะที่ดูเดแลงครับก็มีเปียฮาจี้คุมตรงกลางแนวรุกเป็นเอดิสอาโกวิดหน้าเป้าเป็นยาคูรูโรเมอร์นะครับกองหน้าชาวฮอลแลนด์ครับพร้อมลงล่าตาข่ายแน่นอนก่อนเกมเซนต์แพทริกเหนือกว่าแน่ครับเอาง่ายๆเซนต์แพทริกไม่มีทางเลือกครับกลับมาเล่นในบ้านเกมนี้ต้องชนะชนะหนึ่งประตูต่อเวลาชนะสองประตูพลิกเข้ารอบเลยนะครับคือใครตามบอลไอร์แลนด์จะรู้ว่าเซนต์แพทริกเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งกับเกมในบ้านดุดันนะครับยิ่งเกมนี้ สถานการณ์ต้องบังคับชนะเนี่ยน่าเชียร์ครับเซนต์แพทริกจะเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูแน่นะครับ และเหมือนเดิมครับสนุกมันเร้าใจแบบติดขอบสนามครับฝากไว้ด้วยกับลูกหนัง Inside ของเรานะครับก็ฝากติดตามได้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันวันละสามคู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow ด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ